สงสารคนไปเหตุงานอยู่ไทยสงสารเงื่นกีบสงสารดูกหลานเขาเจ้าไปเหตุงานอยู่ไทยเบิร์เพราะว่าเงื่นกีบกับเงื่นบาทตอนนี้เอาเงืนบาทมาแหลกเงื่นกีบมั่นหน่อยๆเนาะก็สงสารคนไปเหตุงานอยู่ไทยแหละแต่ก่อนมันไหลหลายแต่ปัจจุบันนี้มันไหลหน่อยอ่ะะนาะฉะนั้หให้ลงมาเหตุ สวนเห็ดไหเละาขึ้นเล่าอ่าอยู่ประเทศเล่าก็คือบอกง่ายๆก็คือไ้คนเล่ากลับไปอยู่เห็ดไ้เห็ดหน้าอยู่สวนอ่าอยู่ว่ายัางเสียนอปลูกมักแต้งปลูกมะทั่วอยู่เนะเพราะว่าสงสารคนเห็ดงานอยู่ไทยอีดีเนว่าเนะสวัสดีค่ะสบายดีสบัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายเบอร์สุขสุคนเด้อแล้วก็ ครสบายดีสบายดีพ p f c ทุกๆกคนเลยนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังน้องนะคะอ่ะก่อนจะไปรับชมรับฟังคลิปกกับเป็นกำลังใจเหมือนเดิมนะคะพีพีฟฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ like, share นะคะเพื่อเป็นกำลังใจเด็กเ็กน้อยน้อยต่อน้องการ์ตูนเด้อขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะถ้าน้องพผ,ผิดประการไล่ตรงกบขอโทษขออาภายัย -fc แล้วก็คนดูมากๆนะคะอ่ะ ด่วนอีกแล้วก็คือไม่แหละพี่พีเอฟซีค่ะยังไม่จบจ้าเงินบาทไทยจ้ะยังไม่จบจ้ะเมื่อมันมีกระแสลามามาแบบทุกวันเลยเนาะก็คือแบบร้ายบักคักเลยเนาะยังโมเบลคนไทยอ่ายังโมเบลเงืนเงินบาทคนไทยเนาะกับแบบก็เลยออกมาอัดคลิปแหละเออนะพี่ๆมีพี่คนหนึ่งเนาะได้ออกมาพูดอัดคลิปเนาะเกี่ยวกับ คนสีเบ้าแบบเหมือนฟังแหละฟังแหละ,หละเหมือนแบบเบา่าเหมือนสิถูกแต่ว่าฟังไปฟังมาเหมือนสิผิดอะอธิบายแบบคนออกมาอาร์ตคลิปแบบคนสเขาคขาง,งไทยหรือว่าสเข,ข,ขาวขางเล่าประมาณน,นีน้เนาะคือแบบอ่ะนอกพี่พีเอฟซีนะคะเต่ก็ขอบอกเลยว่า,จาวเจ้าเหือดินกับซื้อไทยหรือว่าเจ้ายาเดินกับทั่วไทยเพราะว่าทั่วไทยนี่แหละอันตรายที่สุดแล้วที่ทุกคนได้เห็นเนาะ เมื่อเล่าก็เลยออกว่าว่าอ่ะสงสารคนเล่าเหตุงานอยู่ไทยเนาะสงสารลูกหลานสงสารเงินบาทไทยบ่ต้องสงสารกันไรอ่าเนาะก็ต้องสงสารกระไรนะพี่ๆคือน้องจะบอกว่าการที่น้องมาทํางานที่ไทยน้องไม่ได้แกลแค่รักเงินบาทไทยเขานะอันนี้เราพูดไม่ได้ขายแบบซาดเรานะบริคขายสัญชาติเนอะน้องก็เป็นคนเล่านี่แหละ แค่พูดในฐานนะคนที่มาทำงานอยู่ไทยคนเนื้อน้องบม่เลมหักแทงเงินบาทเขาน้องหักในความเป็นไทยน้องแบบคุณนเคยมาใส่ชีวิตในไทยอ่านี่ไรมันแบบสาบซึมมันแบบซึมซับอ่ะเขาไปแล้วมันจะเหตุให้เฮาแบบเป็นอย่างว่าเข้าคือแบบบางคนอนะ่ะเสื้อวอแบบบ,กกบ,แบบ่อยากกลับบาทเลยแบบอยากอยู่ไทยเลยอยากอยู่นานๆเลยเพราะยังพอแบบ เขาอยู่สบายไหมการกินการอีหยังเขาแบบคือบ้านเขาเลยเขาก็แบบโฆษณานอาผู้ตรงกับกันไรปีละครั้งกันไยอ่าเนี่แหละและการเพิ่นกวาน่าเนาะมีแบบไหนเอ่ยปากว่าวา่าให้คนเล่าอ่านี่มาเห็ดสวนเห็ดไยอยู่หน้านคืออ่ายแบบซีดยามาแดงอ่าเห็ดหมักแดงบ,บ่บปูกแบบเนาะเพราะว่าตอนนี้ เหมือนแบบบางเงินบาทเท่าบบสําคัญเงินบาทของเขาโบสําคัญแล้วเพราะว่าไปเหตุงานได้ท่ายมาแลกมันเกิดได้น้อยคือเก้าคือสิบบอกแบบมีเดอร์ถ้าเท่ามีเงินได้หลายอ่ะสมมติว่าเท่ามีเงินได้หลายเท่าไปแลกธนาคารได้อายเท่าบบต่อบมาเดบแบบตามร้านค่าคือตามร้านค่าเพิ่นเข้าเจ้าเขาเดบซูดเพราะว่าเขาก็คือเข่งขันเนาะเขาใส่เงินบาทของไทย เพราะฉะนั้นเขาก็ถ้าว่าเจ้าสิบใช่แต่ว่าเสือสิเดกเนาะตามหลานค่ะก,ก,ก,ก็จะให้เดตตั้มกัธธนาคารเข้าใจบอสทอถ้าเจ้าไปเด็กยุทธธนาคารเขาก็จะห้เดตธนาคารอ่าอาจจะสูงกว่านี่กับบาวากันไปเนาะแต่เนาะไม่อีตโตนเงินบาทไทยอ้ายบ่ตตรงมีโตนดอกเนาะเอาตัวเองให้หลอดก่อนเนาะอ่ายเนาะก็คือแบบ การท่วาเข้ามาอีโตนเงินหวัดไทยอีโตนคนเล่ามาเหตุงานอยู่ไทยเนาะถามแน่อ่ะน้องจะถามคนเลาทุกคนเลยนะที่เข้ามาดูคลิปน้องกระตูนนะคะว่าเรามาทํางานที่ไทยอะมีคนสงสารเนาะจาอยากกลับบ้านบอออะถามจากความคนเล่าคนหนึ่งเนาะอยากถามว่าคนเล่าอยู่ในไทยนี่ทํางานอยู่ไทยนี่อยากกับบานบ่อ อยากกลับไปปลูกมั่นขายทัวขึ้นเหล่าบอ่อ่าเพราะว่าเงินเงินบาทก็สําคัญแล้วอ่าเงินบาทก็คือสองสารเงินบาทเนาะเพราะว่าเลกกับพวกไร้อ่ะคอมเมนต์มาได้นะคะคนเล่านั้นกันเด้อเป็นน้องน้องอ่ะน้องก็ยืนยันน้องมากรับเพราะว่าน,น,น้องอยู่นี่น้องกับฝากเงินให้พ่อให้แม่ใส่ปกติเนาะแกพ่อให้แม่คือเก่าถ้าเฮาอยู่บ้านเฮาบ่มีเงินทั้งนั้นก็อยู่บ่ดเนาะ มาฟังพี่เขาพูดดีกว่านะคะว่าเขาคิดเห็นว่าจังไรเนาะมาเงินสงสารเงินบาทไทยและก็สงสารทุกคนขึ้นมาทํางานอยู่ไทยเนาะสงสารผู้มีเงินบาทในพี่น้องเอ้ยเมื่อไปแหลกกาะประเด้เงินมาซื้อข้าวกินเนาะไปแหลกกาได้สาวหาสามสิบพันในพี่น้องเอ้ยถ้ามีนี่คิดว่ามันกี่ได้อยู่หกสิบเจ็ดสิบพันนี่สุดถ่ายมันก็ได้อยู่สาวหาสามสิบพันอ่ะแต่ว่าเป็นอย่างในพี่น้องเอ้ย เขาเป็นคนลาวนี่เขาต้องใส่ใจเงินกีบนี่เขาต้องเห็นคุณค่าความสําคัญของเงินกีบนี่แต่เจ้าไม่เห็นคุณค่าคนสําคัญของเงินกีบนี่เพมีผู้ใดสีเห็นื่อยพี่น้องเขาเป็นคนลาวนี่เขากาเนิดอยู่ประเทศลาวนี่มาต่างแต่รลอยๆปีเนาะต่าปุยยาตาใายเขาก็เกิดเขาอยู่เพื่อนเป็นนลาวนี้เนาะเพราะะนั้นี้เขาเป็นคนลาวเนาะเขาก็มีเงินกีบเป็นของเขานะเขาต้องเห็นคุณค่าความสําคัญของเงินกีบได้พี่น้องเลย อาก็มีบางคนนะเขาก็อีต้นเขาไห่เพราะว่าเขามีเงินบาทเนาะเป็นยังหน่อยจึงมาอีต้นเนาะเพราะว่าผู้นั้นเขาเป็นคนเข่าคนเก้เนาะเขาไปเฮ็ดให้เฮ็ดนาบ่ได้เนาะเตลูกล้านเขาก็ไปเฮ็ดเหยียกยู่ไทยเนาะกอท่งมาเดือนนึ่งละสีหาปั้นนี่ให้เขาไปซื้อเขากินเนาะเตบัดมามาแหลกนี่มันได้อยู่สามหาสามสิบปั้นนี่ไปซื้อเขาก็ได้หน่อยเนาะพราพอกินนะพี่น้องเพราะว่าเดือนนี้เขาก็รูเนื่องกั เสาใบพันนพนหนหนดนี่พี่น้องเอ้ยตัวเขางามๆไหนองเสาเอสเสาสองพันก็มีไเ้อ่าก็ที่ต้นผูเถ่าปูเกที่มีลูกล้านไปเฮ็ดเบียดอยู่ไทย่ะ่งเงินมานี่เอาซื้อเขานี่ค่อนข้างที่ว่ายุ่งยากนิดนึงนี่พี่น้องเต่ว่าเป็นอย่างนด้ออ่าให้ลูกล้านมาเฮ็ดให้คือตัขวข่เฮ็ดนี่ก็ได้นี่เ mm hmm. บิ่งเขาตัขวข่อยเฮ็ดนี่โอ้ยนี่เฮ็ดเทวนี้เลยพี่น้องเอ้ยเอาอา,อาชีก็บเ็นเวเกษตชิกรนี่แหละชาาสวนนี่เลยพี่น้องเอ้ยเสาไห้เสาหน้านี่แหละ มาเห็นอย่างนี้นี่เบิ้งนี่ผู้ใดก็เห็นอนวนี้มาเนได้อยู่บ้านเฮานี่ผู้ใดก็เห็นอนวนี้อะเพรามีผู้ใดมีเงินบาทลอวพี่น้อยอยู่บ้านเฮานี่ส่วนห้ายนี่ใส่แต่เงินกีบด้วยพี่น้อยก็เห็นเขาหลายๆนี่นี่ก็เห็นเขาหลายๆนี่ผู้ใดอยากซื้อนี่พี่หน้ามาซื้อเด้ค่ก็จะขายไปเงินกีบท่านั้นแหล่ก็จะขายไปซื้อ่งซื้อเสื้อห้พ่อแม่ไปซื้อตัวไก่มาขากินตอนกินเชียงนี่พี่น้อยอ่าผู้ใดอยากได้เรามาซื้อเด้อ ก็จะไขโกสิบเจ้าพันก็ยังบ่ฮููเทือ่อะพี่น้องเนาะมันได้หลายก็ไขชือ,อนี่ได้ได้หน่อยก็ไขแพงนิดนึงเพราะว่าไข่ก็ะเมื่อยเลยพี่น้องเพิ่งเนี่ยไขซู้มเือย,อยเนเยี่ยไขเป้ติดตุกนี่โอ้ไปสีดยาดนี่มันบ่ิเ็นง่ายเลยพี่น้องด้ถาดเคมีในถานเคมีนี่หวัวลาดหมดและในเคมีเลยพี่น้องเลยแต่บ่ิเ็นช้างเนาะอันเป็นกรรมพันธุ์มันกำมพันหัวล้านในนี้เป็นกรมพันบรนเป็ชทางพี่น้องลลานตั้งไต่หน่อยแล้วพี่น้องเ้ยเนี่ยมันมีกกมาขออยู่นี่พี่น้อง ก็เลเก่งว่ามาขืนเอาเ้อมาขืนเอาเเยมันมีสองกลุ่มไงกุ่หนึ่งมันอยู่พุ่นมันไกลๆเนี่ยอยู่พุ่นนี่ดูดิมันม่นอ่เข่าก็ะลงต้นเลพี่น้องเอ้ยข่าก็ะลงต้นตาอยู่ๆเจเจชุดๆนี่แม่นเข่ากำเลยพี่น้องเข่ากำแล้วเข่าเจ้าเป็นอยู่วน่ทั้าล้างตุ้ยนี่เลยพี่น้องยามันตึบนนี่พี่น้องเอ้ยยามันตึบนนี่ไขยผู้เดียวเนี่มันมันปลอดนะพี่น้องเอ้ยเอาเป็นคนเราต้องใส่ใจเงินกีบเด้อพี่น้องเอ้ย่อยขครกับใครเป็นเงินกีบเด้อ ออนเด้ยดาก็เอาได้พี่น้องอ่ะพี่พีเฟซเป็นไงบ้างคะที่จริงแล้วพี่เขายาวกว่านี้นะคือน้างให้ดูใครเนานะคือแบบพี่เขาก็จมบนอยู่นั่นแหละเนาะจมดายเนาะกับแบบเกี่ยวกับปาสงสารพวกไปทํางานอยู่ไทยอ่อาเพราะว่าแหลกเงินมันกับปหรด่าดาสงสารพวกโกอ่ะแบบพวกโกเมโกอยู่บ้านอ่า สงสารดูกล้านที่คุนมาไทยเนาะสงสารเงื่อนบาทไทยเพราะว่ามันแดกไปหลาหลายเดกกับมันสีมีอีกคำหนึ่งคนว่าไฮดูกอ่าเนืวยอว่าสีโรคมาเห็ดหน้าเห็ดไฮคือปลูกสวนบออะ่ะน้องก,กันฮืถามเนี่ยคนลาราเขาไปหรอยุไซกะปลูกเบิร์ดนันแหลไอ้ต่ว่าความเป็นจริงก็คือต้องหาเงินเห็ดเทื่อนต้องหาเงินสื่อดด อ่าไพ่ไก็อยากสางพันอยากสางความฝันทั้งนั้นเนาะแต่ถ้าไปเหตุคือจะอายนะตายอยู่บอดเนาะอยู่ไรอยู่แต่ว่าพรอยู่พรก,กินอ่าแต่ว่าเสียทีมีอ่าสร้างบ้านความฝันแต่ละคนบ่คือกันเนาะแต่ว่าที่อายแล้ววา่าอ่ะข้าต้องหกักษาเงินแบบเออเงินกี่ผ้าเนาะทุกคนมันกระตองหกักแหละอ้าเอ้ยทุกคนมันกระตองแบบอยากอยากมีเนาะ อยากมีเงินกีบเฮ้าทุกคนก็นต้องอยากเก็บไว้ให้ดุให้ล้านเบิ้องอนาคตต่อไปเนาะแต่ว่าเจ้าอยากใส่คําว่าสงสารเงินบาทไทยเพราะว่าเงินบาทไทยนี่แหละเหตุวามฝันจนหอดปัจจุบันนี้ทุกคนหลายหลายคนอะ่ะจนมีความฝันประสบความสําเร็จกับเงินกับเพาะเงินบาทไทยนี่แหละเนาะอ่ะฝากใบให้คิดเลยเนาะก็บบเป็นยังหรอกคนไทยเขาบดีเดือดร้อนนะคนไทยเขาบดีเดือดร้อนอยังเนาะ เราไม่เห็นงานอยู่ไทยกะดีซ้ำไหลแล้วคนเราไม่เห็นงานอยู่ไทยเขาแบบให้เขา้าแบบให้กับเขากับหนามให้กินให้ค่าแรงหลายกว่าอยู่ราเนาะเขาบอกเลยเลยว่าคนไทยใจดีบะค่ะเนาะอ่ะพี P ่พีเอฟซีเป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะติชมกันได้เข้าคอมเมนต์ได้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ like, share, เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะอ่ะสำหรับวันนี้น้องก็ขอตัวดานะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีพีหน้านะคะไปก่อนนะคะสวัสด,ดีจ้า Yeah